วันนี้พบกับรถยนต์สวยๆ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายสำหรับท่านไหนสนใจกำลังเลงหา Toyota ALTIS 1.6G ปี 2018 สีบรอนซ์เงิน วันนี้เอมมี่คัดรถสวยๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ คลิปนี้นะคะบอกเลยว่ามาพร้อมกับตัวดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นถูกๆ ผ่อนสบายๆสำหรับใครสนใจนะคะติดตามชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเพชรยนต์ Channel ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเอมมี่ วันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะ วันนี้เอมมี่มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 18 นะคะสำหรับท่านไหนกำลังเล็งหาตามหาอยู่ติดตามชมคลิปนี้ให้จบเลยค่ะนะคะก่อนอื่นกันเลยนะคะก่อนจะไปชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนสนใจนะคะนี่เลยเบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ มาค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะสภาพคัดเกรดเกรด A ที่อยากนำเสนอมากๆ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 18 สีบรอนซ์เงินตัวนี้ไมล์110,000 กิโลค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าคู่หน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะแล้วก็มีไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะเส้นบนคาดยาวตลอดหน้ารถค่อนข้างสวยงามค่ะนะคะส่วนตัวกระจังหน้าด้านล่างนะคะเป็นกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินออกแบบมาค่อนข้างลงตัวแล้วสวยงามสุดๆค่ะสำหรับตัวป้ายทะเบียนคันนี้นะคะเป็น 6กไก่จจาน 8791 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะคะ มาที่ตัวล้อกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะขอบ 16 พร้อมยางดันลอปปี 2023 นะคะได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย ใช้งานกันยาวๆ สภาพแม็กสวยงามไม่มีรอยปีนถนนปีนฟุตบาทนะคะสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะพี่ ซุ้มล้อด้านในนะคะพวกรอยโครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คนะคะคงอยู่ชัดเจนแต้มสีจากโรงงานนะคะแล้วก็ตัวโช้คทั้ง 4 ล้อไม่มีล้อใดล้อหนึ่งแตกค่ะนะคะกระจกมองข้างนี่เลยค่ะ สีเดียวกับทางตัวรถเลยนะคะคือสีบรอนซ์เงิน กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะนะคะพาชมด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับตัวด้านในคันนี้นะคะเป็นสี two-tone นะคะสีดำสลับกับสีเบจเบาะนะคะเป็นเบาะหนังเดิมๆสีเบจจากโรงงานเบาะสภาพสวยงามนะคะ ตัวโครงสร้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ประตูฝั่งซ้ายนะคะโครงสร้างเดิมๆโรงงานนะคะเม็ดอาร์ครอยน็อตต่างๆ ทุกอย่างเดิมออกศูนย์แน่นอนมาเช็คมาตรวจสภาพรถกันได้เลยค่ะนะคะแผงประตูข้างคนขับนี่เลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะไม่มีรอยถลอกนะคะสีพวกนี้สวยงามหมดเลยเป็นสีดำสลับกับสีเบจนะคะ สวยงาม แล้วก็นะคะ มาดูห้องผู้โดยสารแถวหลังกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะคันนี้นะก็รู้อยู่นะคะอัลติสเนี่ยเป็นรถที่แท็กซี่เลือกนำมาใช้ในการขับขี่นะคะด้านหลังกว้างขวางนะคะสะดวกสบายนะคะนั่งได้ไม่อึดอัดนะคะ นี่เลยโครงสร้างนะคะประตูด้านซ้ายข้างหลังก็เดิมๆโรงงานนะพวกรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมสวยค่ะนะคะด้านหลังนะมีที่เสียบ USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง2จุดค่ะพี่จ๋านะคะเดินทางไกลๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสบายๆค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัวไฟท้ายคันนี้นะคะเป็นไฟท้าย LED แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะตัวไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะเดิมๆโรงงานออกศูนย์นะคะตัวไฟท้ายคู่หลังนะคะพี่พร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยค่ะโลโก้ Toyota Corolla Altis 1.6G ชัดเจนโครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ เดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่าค่ะรถของเราเนี่ยฮะเป็นรถปลดระวางหน่วยงานราชการทั้งหมดนะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายไม่เคยติดแก๊สนะคะพี่ตรวจสอบประวัติศูนย์ตรวจสอบเล่มได้เลยค่ะนะคะไม่มีร่องรอยการติดแก๊สอะไรพวกนี้ไม่มีนะพี่น้ำมันล้วน นะคะให้ดูพวก โครงสร้างนะคะด้านล่างเนี่ยพวกนี้พวกรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยซีลทางมะพร้าวจากโรงงานนะคะ เดิมหมดนะไม่มีการชนตูดบี้ท้ายบี้แน่นอนนะคะซีลทางมะพร้าวสวยงามชัดเจนยางอะไหล่มีให้นะคะพี่ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบหมดไม่ต้องห่วงนะคะสวยงามแน่นอนนะให้ไปของใหม่แน่นอนค่ะนะคะดูรอยน็อตกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะน็อตไม่เคยขยับเลย นี่สภาพสวยงาม ดีนะคะบอกเลยคันนี้ดีงามมากๆนะคะสวยโครงสร้างเดิมสุดๆสวยสุดๆนะคะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตจากโรงงานพวกนี้พี่มาดูได้เลยเอาช่างผู้ชำนาญการมาตรวจสภาพรถเราได้เลยนะคะเรายินดีหรือขอตัวสำเนาเรานะคะไปดูได้เลยนะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยพวกนี้นะเรายินดีให้ลูกค้าตรวจสอบแน่นอนนะคะ รอบคันนะพวกรอยพวกนี้นะคะ กันชนหน้ากันชนหลังพวกนี้แนบชิด นะคะไม่เคยแกะไม่เคยถอดพวกนี้ดูพี่สวยงามรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลย นะคะ รอยน็อตนะคะประตูด้านหลังฝั่งขวาพวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ก็เดิมๆออกศูนย์เหมือนกันค่ะพี่จ๋าไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำชนด้านข้างเสยด้านหลังไม่มีแน่นอนนะคะ ของเรานะคะเราเนี่ยรถอัลติสเนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่1นะคะตลอด 2-3 ปีมานี้คือครองที่1ตลอดนะปล่อยทีเดือนหนึ่ง 40-50 คันเลย เงื่อนไขดีๆรอลูกค้าอยู่ค่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับตัวนี้นะเลขไมล์ 110,000 กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับแน่นอนนะคะพี่ไมล์110,000 กิโลนี่ไม่สะทกสะท้านแน่นอนนะคะ ขนาดแท็กซี่เนี่ยวิ่งเป็นล้านกิโลยังวิ่งใช้งานได้เลยนี่วิ่งไมล์110,000ใช้งานได้ยาวๆ เครื่องทนสุดๆพวงมาลัยเนี่ยฮะ multifunction นะมีพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวขึ้นอึ๊บ ขออนุญาตค่ะ สตาร์ทเลยจบ หมุนอึ๊บพวงมาลัยเบามากค่ะนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ฝั่งซ้าย control เครื่องเสียงเครื่องเล่นพวกนี้ได้หมดเลยนะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้ด้วยมีแอร์แบ็กให้นะคะพวงมาลัยสภาพสวยงามไม่มีรอยขาดนะคะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะนี่ใส่ได้หมดเสียบได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบปรับมือนะคะร้อนมากปรับไปเลยเบอร์ 3 เบอร์ 4 อุณหภูมิแอร์หนาวก็ปรับไปเบอร์ 1นะคะง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะเกียร์สวยมากนะที่วางแก้วน้ำนะคะ2แก้ว เบรกมือ ที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระจุกจิกเก็บเหรียญเก็บอะไรพวกนี้นะคะฝ้าเพดานด้านบนพี่ไม่มีร่องรอยยันอักขระนะคะไม่มี รอยเปื้อนนะไฟสองหน้าติด หมดนี่ไฟหน้าไฟหลังติดหมด ดูม่านบังแดดยังไม่แกะถุงเลยพี่ความใหม่อ่ะนะ เปิดกระจกได้ด้วย มีไฟสองหน้าอีกตรงนี้โอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบคุ้มเลยนะคันนี้แล้วก็ตัวแอร์นะคะแอร์เนี่ยนะของตัว Minor Change แอร์รูปทรงแอร์จะปรับเปลี่ยนใหม่นะสามารถหมุนได้360 องศาเลยโอ้โหก็คือแบบ คือรุ่นเก่าๆอะค่ะเวลาเราปรับแอร์เนี่ยมันชอบไม่สุดมันชอบสุดแล้วไม่ถึงตัวเรานี่ปรับได้เลย360 องศาคือดีมากปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะพร้อมกับตัวนี่ตรงนี้ กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้านะคะที่เก็บเหรียญเก็บอะไรพวกนี้นะใช้งานได้จริงใช้งานได้หมดเลยนะสวยงามสุดๆสำหรับตัว Toyota Corolla ALTIS 1.6G คันนี้ สวยงาม นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะเครื่องยนต์ 1.6 ของตัว ALTIS นะคะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi 1,600 cc นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,600 เนาะก็พละกำลังในการส่ง แรงม้าเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะเหยียบค่อนข้างพุ่งติดเท้านะคะเดินทางไกลสบายๆนะคะเครื่อง 1,600 เนี่ยเดินทางไกลต่างจังหวัดไปต้องพักก็ได้ขี่รวดเดียวจบได้เลยเหนือใต้อีสานออกตกสบายๆประหยัดน้ำมันอยู่นะคะไม่กินน้ำมันเปลืองน้ำมันสักเท่าไหร่เนาะมาดูตัวโครงสร้างค่ะพวกรอยน็อตนะคะฝากระโปรงนะคะน็อตเบ้าโช้คพวกนี้เม็ดอาร์ค เดิมมากคันนี้คือกริปมากไมล์101,000ถือว่าสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยคันนี้นะคะพวกรอยหม้อน้ำนะคะ แต้มสีนะรอยคานหน้าฝั่งขวาพวกนี้เม็ดอาร์คเรียงสวยงามชัดเจนดูคานหน้าค่ะนี่คานหน้าสภาพเดิมสวย กริบเลยนะคะรอยน็อตไม่เคยขยับเลยนะ รับประกันได้เลยนะคะ เดิมๆแน่นอนคันนี้นะ แล้วก็ดู ฝากระโปรงนะคะ ฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะคะน็อตไม่ขยับเหมือนกันนะคันนี้นี่น็อตฝากระโปรงก็เดิมๆโรงงานทั้งหมดเลย ดูฝากระโปรงค่ะนะคะสติ๊กเกอร์ตามมกข้อควรระวังนะคะแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนพวกนี้ สวยงามไม่มีจมน้ำแน่นอน ชนหนักไม่มีแน่นอนนี่ ซีลจิกเข้าไปเนี่ยเป็นรอยเล็บเนี่ยเห็นไหมพี่ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมเอ่ยรอยเล็บพวกนี้นี่คือซีลแท้แน่นอน เดิมออกศูนย์แน่นอนนะคะมีตาปั๊มโตโยต้าอยู่ด้านนี้ อันดับแรกเลยนะคะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังเป็นจุดที่อ่อนที่สุดของทางตัวรถเลยนะคะถ้าเกิดมีอุบัติเหตุด้านหน้าด้านหลังมาเนี่ย อันดับแรกที่จะไปก่อนเลยคือฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังเลยพวกนี้นะเคาะยังไงก็กลับไปเป็นสภาพเดิมต้องเปลี่ยนใหม่แล้วของเปลี่ยนใหม่อ่ะนะคะไม่เหมือนของแท้นะดูง่ายมาก นะของเรานะคะตอนนี้นะ Toyota Corolla Altis นะเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะสำหรับใครสนใจคันนี้รีบจับรีบจองก่อนเลยนะคะโอนจองล็อกรถ 5,000 บาท เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะเอกสารครบอนุมัตินะคะเราบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านเหมือนกันนะคะตอนนี้นะใครชอบคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 18 สีบรอนซ์เงินคันนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะหรือรับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ รีบเลยนะสวยๆอย่างนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะสำหรับใครต้องการที่จะมาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ มาเจอกับเอมมี่ได้เลย มาเจอเอมมี่ตัวเป็นๆได้เลยนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะจะมาอัปเดตรถอะไรให้ดูนะคะติดตามชมได้เลยนะคะ วันนี้เอมมี่แล้วก็อัลติสขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ